อู้ ปอด แตกปวบๆเลยพี่น้อง ปั๊บเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องได้บางยานี่เบิ้งครับโยเงียโยเงียอยู่พี่น้อง ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องเนมนอนนาครับผม มื้อนี้พ่อสิพาไปเฮ็ดหยังพ่อ
เอาแมงจีนูน
หาแมงจีนูนครับสวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับเปิดไฟเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าเอานะพ่อตอนนี้ก็ทุ่ม
เออ มันเดือนสิขึ้นไว้
ทุ่มหนึ่งเลยครับ นี่ครับ ว่าจะเปิด แมงมันก็ลอยมาเลย เบิ่งครับพี่น้องเห็นบ่ อู้ครับ ไปครับมื้อนี้พี่น้องลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้หลายปานใด มื้อนี้ก็เดือนมัน สิ
เงียบเงียบแล้วบ่
แม่นเดือนมันสิขึ้นเร็วครับพี่น้อง
เดือนสองคำ
เดือนสองค่ำครับตอนนี้
มันสิขึ้นแล้ว
นี่ครับโกมะขาม อู้นี่ครับ หลังจากที่บ่ได้เอาโดนเนาะ เดือนมันขึ้นเบิ่งครับพี่น้อง อ่ะครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิลงหลายบ่ นี่ครับถ่าเวลาอยู่ครับพี่น้องตอนนี้จักทุ่มแล้วก็
ทุ่มแปดนาที
นี่ครับทุ่มแปดนาทีครับ
เอาอีกจังให้มันจัก ยี่ จักสิบนาที
อีกจักสิบนาทีครับถ่าซะก่อนครับพี่น้อง
ให้มันมืด
ฟ้าก็เริ่มเหลื่อมแล้ว
มาตกหรอกดาวเต็มฟ้าเนาะ
นี่ครับพี่น้องกกใดเนี่ยคือพอกกนี้เนาะนี่
เออนี่ละ
นี่ครับพี่น้องกกนี้ กับกกนี้ครับพี่น้อง
พี่น้องอะมันจังไร
นี่ครับพี่น้องกำลังสิขึ้นครับ ครับทารุณน้ำกันทั้งรางเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งกันบิน แต่ว่าบนลงครับมือนี้
มันมืดเหรอครับ
มืดแล้ว มือครับพี่น้อง ปาดอู้ แต่ว่าก็ได้พ่อกำอยู่แต่ว่าบ่หลายครับพี่น้องมือนี้ เห็นบ่ครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งทางใส่มัน เอาถุงขาวมาห้องครับมือนี้ บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง กกมันใหญ่บ่พ่อ
ทักมันเป็นจังไดยังวะ
นี่ครับพี่น้อง ไปครับรุ่นกันต่อครับเดี๋ยวสิเอากกข้างๆเอานี้เลยบ่พ่อ
เอาหันละเอาหัน เออเอาไปหันละ
นี่ครับสิขึ้นอีกกกนึงครับทั้งข้างกันเลย
มันเป็นจังได
กกนี้สิเป็นยังไงเนาะกก
ลองมึงใหม่กัน
ใบมันหนาพ่อ
คืออยู่
นี่ครับขึ้นแล้วครับพี่น้อง ถ้าลุ้นน้ำกันทั้งล่างครับ นี่ครับพี่น้องเอาอีกกกหนึ่ง นี่ก็บ่ค่อยลงคือเก่าครับเบิ่งแหน่ บ่หลายเนาะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวตอมเข้ามาคือเก่าล่ะ
บ่ได้เนาะครับบ่มี
บ่ได้ครับพี่นี่
อ่าสิได้ดอกสักไม้ก่อน
บ่ค่อยได้หลายอู้ แต่ว่าก็ในการอยู่ครับสองกกเบิ่งแหน่ครับพี่น้องปาดหลายอยู่เด้นี่
หัวอิ่มอยู่ดอก
อิ่มอยู่เด้นี่ครับสองกกเบิ่งแหน่
นี่ต้อมเข้ามาแหน่หม่องนี้
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งตัวมันอีกแหน่ เบิ่งครับพี่น้องปาดหลายอยู่เด้นี่ แม่น ไปใส่ถุงปุ๋ย
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อนครับพี่น้อง นะครับโมเมนต์สปอนเซอร์ด้วยครับไฟดีนะ ผม จับถุงให้เพิ่น ว่าเสียจังไดนี่เลยบ่
ซาวออกก็ได้ นี่ที่เอาตอมลงเลย เอาซาวออก
ซาออกครับพี่น้อง มีพี่น้องกันเพิ่นบอกเขามาว่า เอาถ้วยมาตักเอารถมาซะ แต่อย่ากำเนาะอันนี้
เอา
หนึ่ง ถุงปุ๋ยอ่อน สอง สามครับ อู้บินออกเนาะแมงมันอยู่เถอะเนาะ นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้บ่หลายครับ
นี่ที่ฮอด
หารุ่นน้ำกันครับสิไปหากบอื่นเรื่อยๆครับ
พวกไม้ซะก่อน
แม่นครับเบิ่งครับพี่น้อง ไปปิดไว้เลย นี่ครับ ไปครับพี่น้อง กบครับพี่น้องกบกบ นี่ครับเป็นจังไดครับเห็นกบครับพี่น้องอยู่ไหหน้าเลย
ใช่หรอ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยดิเห็นแล้ว
เห็นแล้วพ่อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ที่ที่
วางเลยในถุงพ่อเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้องกบครับอยู่ไฟเลย เอาไหมพ่อ ปั๊บเรียบร้อย นี่ครับกบไงครับพี่น้องปอด ปอดไงแห้ง
ฝนสิตกวะกบออก
ฝนที่โตครับกบออกแล้ว เมื่อครับพี่น้องยางอยู่ให้หน้าเห็นกบปอด ไงได้นี่ครับพี่น้อง
ไงอยู่
ใส่ถุงปุ๋ยเลยบ่
ใส่ถุงตัวมีถุงปุ๋ยเนาะอันนี้
นี่ครับ ไปแล้วครับโอ้หมานกบครับแต่ว่าเบิ่งครับพี่น้องผมใส่เกลือบันนี้ <laughs> เรียบร้อยดีครับพี่น้อง ได้กบเสย อ่าครับ หาแมงจีนูนน้ำกันต่อครับว่าสิมาหากบมาขาแมงจีนูนอยู่นี่ครับ เยื่องเขามาให้หน้าพอว่าเห็นตากบ
ไป
ไปครับไปต่อครับ
พอครบอีกละ
ขี้เข็บครับพี่น้อง อันตรายเด้อครับถ้าผู้ใดบ่ใส่เกิบบูทคือผมนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วครับกกหนึ่งครับ กกนี่กกใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ ดำอึกทึกเลย มีหลายงาเลยเด้ครับแต่ว่า งามันยังแก่อยู่ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ หลายอยู่เด้ครับ
ต้นใหญ่
แม่นมันต้นใหญ่ครับพี่น้อง ลองลุ้นนำกันครับว่ามันสิได้บ่ ผมก็ยังลุ้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับบางอย่างนี่ผมปูอันนี้แล้วเลย ไปครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ หลายแห้งครับพี่น้อง ฝ่าเหลี่ยมครับ เพราะว่าสิเป็นยังไงพอกุ้ง
พ่อก็ว่ามันสิคักอยู่แหละ
แต่ว่ามันบางๆจังหน่อยเนาะ
อือ
ห่างๆจากงามัน นี่ครับโคนกกมันก็ใหญ่เติบ ได้ยินเสียงฟ้าบ่ครับ ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเห็นหยัง
ที่ถุงพลาสติกมันลืมถุงว่าหั่น
โอ้
เฮ็ดให้มันเหลื่อมกัน
นี่ครับถ้ามีแบบว่าผ้ายางขาวก็ใส่ผ้ายางขาวเนาะ
เออมันจังเหลื่อมดี
เบิ่งนะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อ๋อกรงนี่คืออยู่ มาเลยครับพี่น้องเสียงฝน คือเสียงฝนเลยอ๋อ นะครับพี่น้องต้องเอาไฟกล้องเข้าไปใกล้ๆ อ๋อหลายแห้งครับพี่น้อง มึงนะครับ โอ้ อ๋อ มึงเนี่ยพี่น้อง มาแล้ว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  ลงอยู่ครับลงอยู่ อ๋อพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยครับพี่น้องหลายแห้ง กุกมันมาสั่นนะพ่อกุกมันไง เมืองครับ อ๋อ ขนาดเดือนแจ้งนะนี่ มาเลยครับพี่น้อง กกใหญ่สั่นบ่ติ่งเลยเนาะ เบิ่งครับพี่น้องปอด งานนี่ลงคักเลย มึงเนี่ย มึงเนี่ย เบิ่งครับมันบินครับพี่น้อง เบิ่งมันบินครับพี่น้อง เบิ่งไต่ไฟเบิ่งไต่ไฟครับ ปอดพี่น้องหลายแห้ง เข่าถุงก็มี มึงเนี่ย มึงเนี่ย อู้เต็มผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่นเข้าไปนะครับ อู้ ปอด แตกพวบพวบเลยพี่น้อง มึงครับพี่น้องปอด แตกพวดพลาดพวดพลาดเลย หนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งจากข้างล่างเนาะ นี่ครับพอลงมาแล้วครับ ในหลายอยู่พอ เบิ่งครับพี่น้องมันบิน เบิ่งครับพี่น้อง พ่อเห็นยัง สั้นอีกบ่
มันมันต่ำแล้วงาต่ำมัน
งาต่ำนี่มันหลายนี่วะ นี่ครับ ไปพ่อถึง อ๋อพ่อแม่งกินนู่นอีหยังคือดำเถอะอันนี้
นั่นแหละพ่อจะแกล้งที่แกล้งลงมา
ฮะ
กินนุ่นใหญ่
บ่ดำๆน้อยๆนี่แม่ โมเมนต์แม่งกินนู่นใหญ่เด้
นี่นี่
เฮ้
นี่
อันนี้บ่จังแมงกินนู่นใหญ่
บ่แล้วหีดินี่
โอ้นี่ครับแมงกินนู่นใหญ่
นี่ แซ่บคือหยังนี่ นี่แกงเส้นหน่อไม้มันมัน
มันเนาะ
เพิ่นแกงใส่กินมื้อนั้น
โอ้ทางนี้ผมก็เหยียบมาหลายขนาดเลยครับ
มันบ่เข้าคักเนาะครับ
เฮียนเบิ่งครับพี่น้อง บ่เข้าคักบันได อยู่พื้นก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตสั่นก็พอก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ทึ่งๆเข้าไปเบิ่งครับน้ำกัน ว่าสิได้หลายปานใด นี่ครับพี่น้อง อ๋อ อู้หลายพ่อ อันนี้ได้หลายอยู่เด้นี่
ได้อยู่บ่ ว่าหันก่อน ไม่กินนี่เลย พอซับหน่อไม้ก็ได้ คิดอยากอยู่บ่
ไปซับหน่อไม้อิหยังมา
หน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่โอ้หน่อไม้ไผ่ออกแล้วครับพี่น้อง
พอซับมาก้อนหนึ่ง
อู้หลายเท่ได้นี่พ่อ
อายุแล้ว
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ ปาด โยเงียโยเงียอยู่ปาด เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อนครับบัดนี้
พอสิเก็บเอาอยู่ได้ให้กินนุ่นใหญ่มันตกเพื่อที่ จริงๆนุ่นดำกับลายเด่น
เดี๋ยวผมสิจับถุงไว้ให้เพิ่นครับ เพราะว่ามือเดียวนะครับเนาะปาด
หอบเนาะ
หนึ่งหอบ หนึ่งหอบเลยครับพี่น้อง มันจะบินขึ้นมานำไฟ
เออสยามัน
สองครับสองหอบใหญ่ครับพี่น้อง สามหอบใหญ่ครับพี่น้อง สิได้จักหอบเนาะพี่น้องว่านี่ครับที่เหลือ งวดวางยานี่เขาเอาได้จักหอบ ห้า
จักแล้ว เขาก็ลืมเนาะ
นี่ครับพี่น้อง หลายแห้งเนาะ
มันบ่ลงมันบ่ลงถือครับ
โอ้มันจับขึ้นมาเลยครับพี่น้องอันนี้
กะยามัน น้ำพื้นข้างล่าง
เตะมือกันนะ อ๋อหลายแห้ง
บ่ต้องยานบินดอกบ่ไปไสดอก
อู้อันนี้นี่ได้หลายเลยครับ เกือบเต็มสอบ อ่าสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายครับ
ปิดเปิดไฟก่อน
ปิดไฟเลยครับนี่ นี่ครับสุดท้ายครับ อ่า นี่ครับพี่น้องได้บางอย่างนี่เบิ้งครับโยเงียโยเงียอยู่พี่น้อง อ๋อหลายแฮง ไปครับเดี๋ยวเก็บแมงจีนูนดำก่อนครับบัดนี้ เป็นยังไงพ่อเสียวอีกกันบ่กกนี่
นี่ สิไปปูทางพุ่นแล้วบ่อยากเหยียบมัน
สิไปปูอีกฝั่งหนึงครับพี่น้องฝั่งทางพุ่น ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ เดี๋ยวแมงจีนูนดำ
เอาลองมึงอีกได้เท่าใดก็เอา
นี่ครับ แมงจีนูนดำ
มันมันมันแต่เด้นั่น
มันมันเลยดิครับ
ก้นมันนั่นไข่มันพุ่น
พ่อมันมันบ่หมุนออกบ่พ่อนี่
หมอ ถุงนี่ล่ะเฮาใส่ไปก่อน
เดี๋ยวยางเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง หาแมงจีนูนดำน้ำกัน โอ้นี่ดีครับตัวหนึงครับแมงจีนูนดำ
มันจะตกเป็นครูต่อ
โอ้ตายแล้วตัวนี้ มันเป็นยังครับ ได้เหยียบมัน
เหยียบก็มา
นี่ครับแมงจีนูนดำครับ นี่ หนึ่ง พ่อตัวนี้มันคือตาย
ห่วยเธอเหยียบมั้ง
โอ้ยบ่ บ่บ่บ่โอ้ยบ่ทันตายสองครับ สาม ฮะพ่อ อู้เบิ่งมันมาจับอยู่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ อ่ะใส่ถุงนี่ นี่ใส่นี่ครับ
เอาแต่แมงจีนูนดำเด้อ
ตกหลังยางตัวนี้
มันจังตัวใหญ่มันจัง อยู่ตัวนึง
เอ๊ะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาแมงจีนูนดำน้ำกันครับ เบิ่งครับ มันตกลงมามันกลับมาจับอยู่นี่ ปล่อยมันไปน้ำ นี่เด็กตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง หลายแห้งป๊าด ย่างก็ต้องระวังครับจะหาแมงจีนูนดำ เดี๋ยวเหยียบมัน
บ่อยากเหยียบมันคือนู่นหน่อยนะ
กบครับพี่น้อง พอผมเห็นกบอีกแล้วไหนได้พ่อ เอาเลย
มันเห็นเต้นมานี่
เห็นมันเต้นมานี่ครับว่าซั่น
โอ้เห็นเวลาเห็นแหละ
เอา
เห็นเลยเห็นเลย
เฮ้ยเด้เอาเลย
เห็นบ่นั่น นี่ดิ
พี่น้องไม่เห็นดอกต้องจับเลยจับเลยพ่อ เดี๋ยวมันไปก่อน
ใช้ใช้ดอก เขาเบ้าแล้ว
เขาเบ้าแล้วบ่ ได้ได้อู้ หมาหนึ่งนะครับพี่น้องป๊าดอุ้ยเขียวแท้อำลามเลยลุง
มันเหลืองตีเขียวจังได้เหลือง
ฮะ เหลืองบ่
เออ
อืมออกเขียวอ่อนๆอยู่ตาเนม <laughs> พี่ครับพี่น้องป๊าดตัวใหญ่แท้อันนี้
กบมันมันออกจากเบ้าไหมมันเหลืองอมเติม
อู้เหลืองเติมเลยป๊าดไปมาหนึ่งแล้วครับมือนี้แต้มที่สอง เพิ่งครับความเละ
ให้ละถุงปุ๋ยถุงพาย
ถุงผ้าญี่ปุ่นล่ะ
เออไปหันละ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ ย่างกะ ผมเห็นถอดเกือบลงเลย นะครับพี่น้องเอาไปใส่ถุงน้ำกันครับ นี่ครับตัวผมย่านี่ ง่ายออกมาใส่ อันนี้ไว้ป๊อด หมานเฉยเนาะ
เดี๋ยวทุ่งกันนะ เดี๋ยวลงใส่นี่
นี่ครับตัวหนึ่งครับ
กินกระยำเนาะ
มันบ่เด่นขึ้นบ่
บ่มันบ่โดน
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็สิเทลงแล้วเนาะก็ บ่มีถุง
เรียบร้อยครับ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าหมานเฉย พอเห็นอีกเป็นบ่ตัวหนึ่ง
ว่ามันพอเห็นเดี๋ยวมันหักจะเต้นไปไสพอเมืองแต่ต้นนั่น เดี๋ยวพอ
นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับหน้าเฮาสิมีแบบว่ากระปูบ่ได้ครับถ้ามีสารเคมีครับ นี่คือบ่งบอกเลยครับ เบิ่งครับบ่สูเลยว่ะ สูอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง บ่งบอกได้เลยครับว่า อุดมสมบูรณ์ปานใดกระปูหน้าครับนี่ นี่ครับพี่น้องกกหนึ่งครับแต่ว่ากกนี่ผมสิบ่เอาครับพี่น้องพุ่นนะหลายแห้งพุ่น สิปล่อยไว้ให้มันนั่น นี่น้ำครับมันขมครับกกอันนี้ เบิ่งครับพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับ เห็นบ่ครับหลายบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ ป๊อดหลายแห้ง กกนี่แหละครับ ใบใบยังคือพ่ออันนี้
กกคูน
กกคูนครับใบคูนมันกินแล้วมันขม
ต้นยังคนอันภาษากลางเพิ่นห้อง
บ่รู้ฮู้แต่ว่าดอกมัน
แม่นบ่
นี่ครับพี่น้อง กกคูนครับนี่ครับใบคูนต้นกระพึกบ่
มันก็ระพึกละ
ราชพฤกษ์ นั่นเป็น กกไม้ประจำ ประเทศเฮา อู้หลายเด้ครับนี่ แต่ว่า มันขมครับปัญหามันคือมันขมครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องป๊าดหลายแฮง ป๊าดเบิ่งเนี่ย หายากเลยครับจังสิ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันอยู่เที่ยงพุ่นละครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง เอามาแบ่งกันย่ากับปู่นำเพิ่นว่าเพิ่นอยาก ได้อิหยังนะพ่อ
เขียด
เขียดอีโม่ นี่ครับเพิ่นเตรียมอันนี้ไว้ให้นะ ลงนะครับพี่น้อง นี่นะครับเพิ่นกินบ่ค่อยหลายปานใด อืม นี่ครับ เติบหนึ่งได้นี่ครับพี่น้อง ไปครับบัดนี้ใกล้สิฮอดเถียงเฮาแล้วไปท่าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่แหละครับสรุปผลครับพี่น้อง กะจากไปแบ่งให้ ปู่ให้ย่านำ ให้อันเถียงทางข้างนำเนาะแต่ว่าเถียงทางข้างผมก็บ่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวครับเข้าไปเบิ่งนำกันทางในเลยครับว่าสิหลายปานใด นี่แหละครับพี่น้องทางในกะ หลายแฮงครับฝนก็เริ่มสิตกแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อผมครับอันนี้ นี่ครับสวัสดีครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ถุงปุ๋ยนี่เดี๋ยวลายปานใดพอบีบีเบิ่งเลย
นี่
พี่ครับ
กดไลค์เธออยู่ดอก
หัวลายเทื่ออยู่ครับ